โรงทาน โรงทานบุญกฐินค่ะพี่น้อง มื้อนี้บุญกฐิน บุญกฐินบ้านยายบรรค่ะ มาเด้อพี่น้อง โรงทานค่ะ อันนี้เป็นโรงทาน ลูกชิ้นนึ่ง ส้มตำ สามพี่น้อง ยังค่ะ <laughs> เราอยากมาตัว เดี๋ยวหยังล่ะลูกหวาน ก๋วยจั๊บมาเอาพี่ มาเอาพี่ ยายเอาไปให้อยู่ เอาบ่ก๋วยจั๊บไปให้แม่บ่ ไปหยังอะ สิไปหยังบัด อย่าตากแดดลูก อย่าตากแดด อย่าตากแดด ว่าสิกินนั่นกิน อันนั้นมัน <laughs> โอ้ หวานหรอก ลาเบิ่งรถเด้อลูก เบิ่งรถ เบิ่งรถ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้บุญบ้านยายบรรค่ะพี่น้อง ก็เลยมีโรงทาน บ้านยายบรร ชาแนล <laughs> อันนี้โรงทานค่ะ มาโฮมบุญแล้วก็มีโรงทานนำค่ะ โรงทานอันนี้ ลูกชิ้นนึ่ง แล้วก็ส้มตำ ตำบักหุ่งสามพี่น้องค่ะ กินแล้วบ่ เอากินค่ะ เดี๋ยวก็ตำบักหุ่ง ไปเบิ่งตำบักหุ่งพี่น้อง ไปตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง สวัสดีค่ะ ป้า มือตำบักหุ่งแม่ครัว มือตำบักหุ่งคักเด้เนี่ย แซ่บๆ พี่น้อง พอดี เอาลูก
เขาตำไป เขาตำเบาเขาซื้อ เขาไม่ได้ตำ พี่เขาจะตำปุ๊บ
ตำเลยตีเจ้าของตำรถนี่มีผู้ที่เอาอยู่นี่เจ้าของที่เอาไปกินก้อนบ่ ตำรถ รู้แล้วว่าคนเหยียบมันคนยางเขามานั่งอ้อมไว้ก็ได้ดอกคนยังสิบ่เหยียบอ่ะ เออ เอา อันนั้นแม่นเท่าอันนี้ตำนี่แล้วสิตำแล้วเขาก็ฝานนี่ซุ้มหนึ่งซุ้มหนึ่งก็จังตำพุ่น ตำแล้วนั่นน่ะเท่าตีตำแล้วนั่น โรงทานค่ะพี่น้องโรงทานบุญกฐิน บุญกฐินค่ะมาโฮมบุญก็ได้กินของโรงทานตำมะคุ้งอันนี้อันก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บก็มีก๋วยจั๊บก็ ก๋วยจั๊บเบิดไปแล้ว <laughs> อันนั้นน้ำ ค่ะ เหลืออยู่นี่ดิ เอาบ่ค่ะ
ของวัดโอ้จัง
เอาของไปสินั่นนี่เออโอเคเอาไว้เล่าเนี่ย มาเอาล่ะมากินตำมะคุ้งพี่ อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บุญกฐินบ้านยายบรรค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมื้อนี้บุญบ้านค่ะบุญบ้าน บุญกฐิน อันนี้มีโรงทาน มาพาไปเบิ่งบุญก่อนเด้อ พาไปเบิ่งทางผีก่อนเด้อ มานี่มาโฮมบุญแล้วก็มีโรงทานค่ะ โฮมอยู่อันนี้อยู่ศาลากลางหมู่บ้านนะคะนี่ มีโรงทานเอ้าก็ค่อยคือเป็นมืดๆสวัสดีค่ะขอบคุณขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ อันนี้ก็โรงทานขนม ขนม ขนมแล้วก็กาแฟนะคะ ผู้ใดอยากกะเชิญมาเด้อค่ะเด้อทางพี่ ผู้สาวผู้สาวอยากอายอย่างน้อผู้สาวนี่เนาะ ยิ้มใส่จะต่ออีหล่า ยิ้มใส่จะต่อ ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ
ใครดูคนเดียวเหรอ
แฮมบ่ได้เอาแว่นมาขอโทษหลายๆมื้อนี้ ขอโทษหลายๆบ่ได้เอาแว่นมาเลยอ่านเห็นแต่ว่ายายบรรอยู่ อัน
ยายเล็กมาเยี่ยมแล้วไม่ใช่
สวัสดีค่ะชื่อว่าหยังอ่าน
ยังคิดฮอดเด้อ
คิดฮอดคือกันค่ะคิดฮอดคือกัน คิดฮอดคือกันค่ะมื้อนี้เป็นบุญเนาะค่ะเนาะ
เจ้าก็หันกล่องใส่หน้าเจ้าเท่าไหร่เอา
โอ้ยมีแซนด์วิช
<laughs> ยายบรรค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณ
ย้ายเหล็กไม่อยาก
ยายเล็กยายเล็ก สวัสดีค่ะ อันเอาบุญบ้านค่ะมื้อนี้เนาะเดี๋ยวให้เบิ่งอันกองกฐินเนาะค่ะยายเล็กเนาะ ให้เบิ่งกองกฐินน่ะ เป็นจังไดอยู่ดีสำบายอยู่บ่ค่ะ อันยายบรรก็ตามอัตภาพเนาะ ตามอัตภาพบ่ได้ไปหยังบ่ได้อันนี่มีแต่เฮ็ดแต่เวียกพี่น้องเฮ็ดแต่เวียก นี่กฐินบ้านเฮา บ้านยายบรรก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณที่ สาธุสาธุว่าซั่นสาธุบุญจ้าว่าซั่นจ้าสาธุขอให้โชคดีร่ำรวยเด้อจ้าเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน นี่โรงทานเพิ่นค่ะ
มาเด้อค่ะกาแฟ
มาเด้อค่ะว่าซั่น
คุณแม่บาน
ดีเจทัดดาวดีเจแห่งกาฬสินธุ์เรานะคะ
อันช่องปังๆนะคะมีบันเฮ็ดผ้าชาเฮ็ดภาษา
ขอบคุณค่ะ
ทำบุญน้ำกันค่ะพี่น้องโมทนา
ทำบุญนำกันค่ะพี่น้อง อันนี้กองกฐินเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นจะมาแขวนเบิ่งไปให้เบิ่งแนวที่เพิ่นแขวนไว้ มีนี่ แต่ว่ามื้อนี้ปีนี้บ่ทันดกพอทุกปีเด้ทุกปีก็เป็นหมู่บ้านเฮาเนาะ เอามา แขวนไว้เนาะค่ะนี่เนาะ มีกระเป๋าด้วยค่ะ เพราะว่าบ้านยายบรรเป็นบ้านที่เย็บกระเป๋าด้วยค่ะเด้อ นี่มีกระเป๋า มีกระเป๋าสวยๆด้วยนะคะ กระเป๋ามีก็มีค่ะ กระเป๋ามีกระเป๋าลายขีด นี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาไลค์มาเลิฟมารับชมให้เด้อ ยายบรรก็ลืมบ่แว่นมาเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นกอง ให้เบิ่งกองกฐินเนาะค่ะเนาะ กองกฐินเรานะคะ เฉพาะอัน ของหอยของมาแขวนก็กระเป๋าก็แขวนได้ว่าซั่นอิหยังก็มาแขวนเพราะว่าบ้านเฮาเย็บกระเป๋าเด้อค่ะ ก็เลยมีกระเป๋าเยอะอยู่นะ กระเป๋าแบบนี้ก็มี นี่ นี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาไลค์มาเลิฟนะคะ นี่ โอ้กระเป๋าใส่สตังค์ก็มี ไปเบิ้งค่ะ ไปเบิ้งตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งคนกำลังหุ่มพี่น้อง คนกำลังหุ่ม <laughs> ไม่ว่าคนกำลังหุ่มโจ๊กโจ๊กอีสานบ้านเฮาก็สิประมาณนี้ค่ะตำบักหุ่งจวบจวบ ตาแซ่บบ่พี่น้องเบิ่ง <laughs> อยู่ข้างนี่คือเป็นมืดๆเนาะยายบรรคือมืดล่ะ เออข้างนี้มันแจ้งอยู่ โอเค ฉันจะเอาหน้าเธอแหละไปขาย ตำบักหุ่งบ่ค่ะพี่น้อง หันหน้าเห็นยายบรรก่อน สวัสดีค่ะ <laughs> นี่นะผู้ตำบักหุ่ง นี่ค่ะแม่ค่ะยิ้ม <laughs> อันนี้มือหลีโรงทานค่ะโรงทานค่ะ โรงทานค่ะ โอ้ยพูดอะเป็นตะมวนเด้ค่ะพี่น้องเอาให้เบิ่งข้างนี้เอา สามบ่ายสามแม่นบ่บ้านเฮาแห่บ่ายสามเนาะ
หรือว่ามีถาดตักให้
มีถาดตักบ่ล่ะเออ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 
ปล่อยบานเนาะ
อ้าวบ้านนี้
ปล่อย
รอคิวบ่ล่ะนี่รอคิวตำบักหุ่งบ่ เออ ป้าข้างนี่หนักเด้นี่ พี่น้อง มาค่ะมากินตำบักหุ่งนำกันเด้อบุญบ้านยายบรร ตาแซ่บคักเนาะ เชื่อนี่รอเลยแม่นบ่ เดี๋ยวสิฝานเปียกอันบักหุ่งให้บาดนี้ ไล่จะเข้าก่อนโอ้ ผู้ใดเป็นตาได้บุญหลายเถอะ ของสัน สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ บุญบ้านยายบรรค่ะพี่น้อง เมื่อนี้มาโฮมบุญแล้วก็กินโรงทานค่ะ อันนี้โรงทาน ส้มตำสามพี่น้องค่ะ ให้เบิ่งภาพไปค่ะบ่บรรยาย <laughs> ให้เบิ่งภาพไปเนาะ ดูน่ะเป็นตาแซ่บค่ะปื๊ดตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บแท้ว้าว ตาแซ่บค่ะ มาแล้วบ่เอาทำไมมาช้าจังเลย นี่เด้ไปสิเอา ฉันจะเอาแล้วไปฉันจะเอาเด้อนี่เด้อ
ขอบคุณนะเสื้อใจเนาะ
เนาะเอาขอบคุณซื้อเอาเฮียนไปเฮียนมันมีอยู่
แต่ว่าคนก็เฮ็ดอยู่
เออ
หมายถึงว่ามันบ่มีคนนะ
ทำไมมันมืดจัง อืม มาค่ะ บุญกฐิน บุญกฐินมีโรงทาน 2 ทุ่ม สวัสดีค่ะ นี่นะแนวแซ่บ กินได้ทุกยามทุกคาบ
โอ้ย มุนหลาย ไม่มุนหลาย ตอนบักหุ่งไหม ยาวจักหน่อย
หน่อยก็อยากกินแต่บักหุ่ง
มันเป็นอิหยังนี่
สวยมันจะใส่
มีจาน
ก็บ่หลายเด้อปีนี้
หวาน มาหวาน พักเครื่องปลา พักเครื่อง นมเย็นบ่ นมเย็นบ่
สวัสดีค่ะ บุญกฐินบ้านยายบรรค่ะ มื้อนี้มาลงทานค่ะ มีโรงทาน ส้มตำขนมก็หมดไปแล้ว ก๋วยจั๊บก็หมดไปแล้ว <laughs> กาแฟอยู่ทางพุ้นค่ะ ถ้าผู้ใดอยากกินกาแฟอยู่ทางพุ้น นี่ โอ้ นี่ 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 โอเค อันนี้มาถ่าตำบักหุ่งว่าซั่น พี่น้องบ้าน
เออ ตำบักหุ่งนี่
ตำบ่เผ็ด เมียเองมานี่ แล้วตำบ่เผ็ด ตำบ่เผ็ด ตำแต่พวกน้อยก็ได้ ตอนนี้มาตำเอา ตำเอา
กำลังรอตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง บุญกฐินบ้านยายบรรค่ะ มาโฮมบุญ มาโฮมบุญแล้วก็มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อพี่น้อง
ตีตำก็ได้
คุณขาไป โทษ โทษ โทษ
ไม่อยากได้
อ่า
เราไป
ครับพี่น้องที่เข้ารถครับ
จะบ่มาเอาตำบักหุ่งบ่เนาะบาน
พี่น้องสายบุญเข้าก็มาเรื่อยๆก็ขาด
เดี๋ยวบอกปิงปองเอาตำบักหุ่งไปแน่เฮ้
นะครับมีแต่โอเคโอเคเพิ่น
เลขเข้ามาเลขเข้ามา เฮ้
หน้าตายิ้มแย้มเบิกบานแจ่มใสมาห่วมทำบุญนำ
เลขเข้ามาเลขเข้ามา
นะครับเขาจะเป็น
แต่ว่าดีเด้ดีได้เนาะป้า
นำเงิน มา
ดีหยังวะตี
ห่วมทำบุญแน่ นำกระสอบกระเป๋าหลายๆใบ
อืม
นะครับมาห่วมทำบุญมาหอยคอประดา
ขายดีขายดีขายดับขายดี
ในหอกฐิน ได้ตอนนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ ในส่วนของโรงทานก็ดีครับ โรงทานกาแฟของน้องทัดดาว
แผนกยำหมัก
นะครับเครื่องดื่มกาแฟ โอวัลติน นะครับขอรับไปเด้อเพิ่นว่ามีเพียงพอแน่นอนเหมือนกัน มองไปทางขวา ก็เป็นโรงทาน มะละกอส้มตำมะละกอสามพี่น้องนะครับส้มตำสามพี่น้อง
สวัสดีค่ะขอบคุณ
ขอมาขอเอาเด้
ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ยายบรรเด้อค่ะเด้อ
อนะครับ ผู้ใด ยังไม่ได้รับประทานอาหาร
เอาไปเบิ่ง
ก็มาขอรับเอานะครับในส่วนของโรงทานถัดไป
อืม
จะเป็นโรงทาน
ให้ไปเบิ่ง ให้ไปเบิ่งข้างนี้ค่ะ
ก๋วยจับโรงทาน
ให้ไปดูข้างนี้สุรีได้หรือยัง
ชากาแฟ ของคุณแม่วังดอกบัวนะครับของ
เอาไปเบิ่งโรงทานข้างนี้
คุณสุปราณียอดรักน้องกุ้ง
ไปให้ไปดูโรงทานข้างนี้
แล้วก็ร้านใต้คนรอนะครับผมตำตามพี่น้องก็ยิ้มเป้ยเป้ย
มาอีกแล้วค่ะ นี่ก็โรงทานคือกันค่ะ
ตำบักหุ่งเนี่ยพี่น้องรับประทานกันว่าจะเป็นคุณพี่เสานักธรรมว่าจะเป็นคุณมาลัยแดงกมล
โรงทานกาแฟ
คุณ
อันนี้กาแฟ
พุทธา
ขั้น
อารันเวศนะครับ อารันท่องจะได้เพราะว่ากันเพิ่นว่าเอาเรื่องอนุญาตเมื่อนี้เนาะ เอา นะครับ มาเด้อมาลงท่าเหมือนกันส่งตำสามพี่น้องจะแซ่บกัน
โรงทานส้มตำก็มีนะคะ
ผู้ใดอยากกินเผ็ดบอกเพิ่นเด้อ
มา
ผู้ใดว่ากินเผ็ดจะบอกเพิ่นอยากกินส้มต้วงจะบอกเพิ่นตามเผ็ดมาพริกตำอายุหรือว่าเป็นสิเอาแบบถัดไป โรงทาน ก๋วยจั๊บเพียงพอแน่นอนนะครับวันนี้ของ
มาค่ะ สวัสดีค่ะ
ครอบครัวคนแม่วางดอกบัว
บุญกฐิน
นะครับพร้อมด้วย
อันมื้อนี่เป็นมื้อโฮม
บุญเสือของเพิ่นได้มาร่วมกันทำบุญทำโรงทาน
มื้อโฮมมื้อรวมค่ะ มื้ออื่นมื้อแลงตอนบ่ายสามก็สิ
นะครับ โรงทาน ที่ประวารณาไว้ก็กำลังมาเรื่อยๆนะครับเพราะจะเป็น
แห่ผ้าไตรหรือว่าแห่กฐินอ้อมบ้านเนาะค่ะ
โรงทาน
แต่ว่าพรุ่งนี้มื้ออื่นก็จั่งสิถวาย
ไอศครีมกะทิสดของเจ๊น้อยร้อยล้านนะครับของ
กฐินเนาะค่ะมื้ออื่น
น้องหญิงของคุณครูเอครูสาว ของน้องหน่อยนะครับก็บ่ายสองเด้อ ผู้ใดอยากกินไอศครีมไอศ
เอากาแฟ
ครีม
เอากาแฟ
บ่ายสองจะมาเอา
เอาไหม
นะครับ ก่อนที่แห่เพิ่นว่าวันนี้โรงทาน ที่โรงทานหนึ่งจากร้านอุทัยเจริญรุ่งเรืองกิจนะครับโรงทานป๊อปคอร์น
เออมันแดดอยู่
ป๊อปคอร์น
อันนั้นก็โรงทานบ่ทางพุ่น
กำลังสิมานะครับ ป๊อปคอร์นก็ดีในส่วนของโรงทานในการที่แกงเย็นไว้เองว่าสั่นเพิ่นว่า
มาค่ะบุญบ้านยายบรร
โรงทานกระต้มขนม
เอาแหม่
ประกาศโรงแรม
เอาไปทันทีบอก
คุณหมอ
เออเอาไปให้ท่านพี่
สมพรบุญแสง
เอา
นะครับก็กำลัง
สีใดท่านพี่กิน
นะครับกำลังสีมาเป็นว่า
เอาใส่เลยล่ะ
ก็
ข้าวต้มมาเด้อบาดนี้เด้อข้าวต้มไม่เงี้ยทอนน่ะ
ข้าวต้มพ่อยากข้าวต้มมือเอ็นเด้อเป็นว่าคุณแม่ตอนว่า
คุณแม่ซอนบ่
เทศท่านมือเอ็นมือ
แซ่บบ่
ทำบุญ ทอดกฐินเป็นว่า
<laughs> ไปเบิ่งทางพี่จังรู้ล่ะ
เอา นะครับตอนนี้นะครับ บ่จะเป็นในส่วนของ
ตำบักหุ่งหรูหรามาอีกแล้วค่ะ
พี่น้องสายบนเฮา
เอาตอนเขียวๆบ่เอาเหลืองว่าซั่น
ก็ ทยอย
เอาตอนเขียวๆบ่เอาเหลือง
กันมาเรื่อยๆเนาะขาดหลายเลยแต่เช้านะครับพี่น้องบ้านเฮา
เออเอาทางไหนเอาทางไหนมาสิก็ได้
มาทำบุญตัวเพิ่นว่า
เอาจานมาใส่เถาเนี่ยมาใส่
พี่น้องบ้านไว้เห็นหยังก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
เอายืมจังข้าวเนี่ยถาดเอาถาดมาใส่
ชอบในการทำบุญสะสมบุญบารมี
เอายืมข้าวเดียวเอายุบใส่นี่
นะครับบ่จะเป็น
เอา
ทำสวนไปวัด
เขียวๆไหม
ในทำบุญไปวัดป่าทำสวนไปวัดโคกนะครับเป็นห่วงกันด
เอาไปละสิ เอา เอา เขียวๆเอาไป
ีดีบ้านเฮาก็ได้
เอาคู่โม่
เนาะนะครับก็เป็นอานิสงส์ของพี่น้องบ้านเฮา
เอาให้เล่าอ่ะน่ะ ว่าเขียวๆพอนั้นมันบ่เขียว
ก็เป็นหมู่บ้านที่มีความรักความสามัคคี
แผ
นะครับซึ่งกันและกันนะครับ
นกฝาน ฝานเขา
นี่โรงทานหนึ่งเด้อโรงทานมวนเด้อเนี่ย โรงทาน บักอร่อย
ฝานไปน้ำเต้นไปน้ำสันตัว
นั่นโอเคร้อยร้อยล้านแค่อันโรงทานบักอร่อยก็ดี เอามามวน
โอ้ลงท่านบักอร่อย
มาเล่นแอวน้ำกันว่าผู้ใดเล่นแอวมือนี่ก็สิได้บุญขึ้นกันเพิ่นว่าสิไปเกิดเป็นนั่ง
เบิ่ง
เทพธิดาบนสวรรค์
จังขอไปเนี่ย อันเหนื่อยบอกเด้อเดี๋ยวสิฝานซอยเด้อ
นะครับมามวนมาเตยมาฟ้อนน้ำกัน
อันเหนื่อยบอกเดี๋ยวสิฝานซอย
คนถามไปว่า
โอ้
นั่นเห็นบอกไปว่ามากก็เลยกระเป๋าใบหนึ่งกับผู้ทานก็ได้ เอา
เนาะ
นะครับอนุโมทนาบุญไปกับน้องแมวด้วยนะครับกำลังไป มุสิกา ไอ้กระเป๋าได้ใต้ใบหนึ่งมาสั่นเวลา เอาผู้ขาดเทปไปเนี่ยญาติไม่ยาก ให้เราจ้าไปเทเลขตัวมือตัวมือเด้อร่างกายแมวเลยสมปรารถนาได้แมวเด้อ ขอให้สมปรารถนาอยากได้อย่างจะคิดเอาเป็นว่าบุญนี้เป็นบุญใหญ่นะครับเป็นบุญใหญ่ต้องอธิษฐาน อธิษฐานเอาด้วยแรงบุญที่พี่น้องได้เฮ็ดได้ทำ ก็จะสำเร็จลุล่วงไปโดยดีนะครับจะได้ยังอธิษฐานเอานะครับอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากถูกหวยร้อยเบอร์
โรงทานค่ะพี่น้อง โรงทานค่ะ
ก็อธิษฐานเอาเด้อ แต่เป็นคนต่อยอดจะเป็นเลขสามตัวผมได้เห็นนิดเดียวเอา นะครับตอนนี้นะครับก็ ทยอย
ผู้ดอก
มาเรื่อยๆนะครับสายบุญเฮาเดี๋ยวจะน้อย
เจ้าก็ไปเลื่อนรถให้กันเจ้าแน่มันจอดกลางทางมาเลย
นะครับอีกจักน้อยก็
โอ้ยเจ้าก็ได้
ที่
ผู้ใหญ่บ้านเขามาเมื่อไร
จะอ่านให้สื่อไร่น้ำก็จะเป็น19 14 17นะครับ
มอไซค์นี่แอะยามมอไซค์เขาจักน้อยก็ได้ดอกนั่นเอายามมอไซค์เขา
เดี๋ยวจะหน่อย ลงมันดีจะใส่น้อยเนาะ เสียเล่าอ่านไล่เสียเล่าหน้าจะได้อีกจักหน่อยแต่กับประตูแต่เชิญชวน แต่ข้าวข้าวนะครับไม่ได้พี่น้องที่ยังไม่ได้มานะครับก็ขอให้มารวมทำบุญเด้อนะครับบุญนี้เป็นบุญใหญ่
ค่ะ
ของบ้านเฮาแต่ว่าเป็นบุญ ประจำปีก็ว่าได้นะครับบุญใหญ่บุญมหากฐิน
โอ้ย ขาตำบักหุ่งว่าซั่น
มหาแปลว่าใหญ่เป็นว่า กฐิน ก็เป็น
โฮมพี่โฮมน้อง
ผ้าที่ พระคุณเจ้าที่จำพรรษาครบไตรมาสคนนี้จะได้รับแล้วก็ได้สมควรได้รับคนนี้ว่าธรรมดาผู้ได้รับก็มีอานิสงส์ผู้ถวายก็มีอานิสงส์นี่ก็คืออานิสงส์ของการจำพรรษาของพระคุณเจ้าเพิ่น
อันนี้ไปฮอดประเทศนอกพุ่นเด้นี่
โดยก็ได้อานิสงส์ในการรับผ้ากฐิน
เออ YouTube นี่ไปฮอดประเทศนอกพุ่นเด้นี่
นะครับพวกเข้า ทายกทายิกานะครับก็มีอานิสงส์ด้วยกันก็คือ
ตำบักหุ่งอีสานบ้านเฮาไปเขาเจ้าเบิ่งแหน
การทำบุญมหากฐิน
่
ได้ปีนี้นะครับ
ได้เพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นก็สิอยากนำเฮา
ก็ได้รับความ เมตตาจากพระเดชพระคุณท่าน ท่านเจ้าคุณพระศรีขัตติยบดีเป็นก็เป็นต้นเป็นเต้าให้พร้อมด้วยทายกทายิกาศิษยานุศิษย์ของเงินที่กรุงเทพมหานคร นะครับก็เป็นก๊กเป็นเต้าให้พี่น้องเฮาก็ได้ต่อยอดนะครับบางท่านบางคนก็มาเป็นจำนวนหลายเป็นพัน เป็น2,000 500 100 200นะครับก็ตอนนี้นะครับก็ทยอยมาเรื่อยๆก็ขาดสายเลยนะครับก็โมทนาบุญนำนะครับ ไม่ธรรมดาพี่น้องนะครับในการทำบุญปีนี้ว่าธรรมดาพี่น้องบ้านเฮา นะครับ ปัจจัย นะครับก็มาห่วงเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เป็นมือที่ถือว่าเป็นมือสำคัญ
บรรยากาศอีสานบ้านเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องม่วนเด้
ของบ้านเฮา นะครับที่ตะโม
อีสานบ้านข่อยม่วนม่วน
ยิ้มหวานๆหน้าตาสดใส
เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างนั่น
หน้าตาเบิกบานมีตะโพคุย
พาไปเบิ่งข้างนี้
คุย นะครับคือจังเทพธิดา
พาไปเบิ่งข้างนี้
เทพสวรรค์
ค่ะพี่น้อง
คนใต้แต่ว่าเป็นเทพอาวุธอร่อยเนาะนะครับผู้ยิ่งแต่ว่าเป็นเทพธิดา
เศร้าโศกเศร้าปากไปก็ทางนี่
ที่ยกเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ในเรื่องนี้นะครับมีแต่ผู้สวยส้วยงาม
มื้อนี กินให้เต็มที่มื้ออื่นสิบ่มีแล้วเนาะ
มาหอมทำบุญในช่วงนี้นะครับเอา
เออ นั่นแหละ อันนี้กรรมการค่ะ
บัญชีไหน บัญชี
กรรมการคือเป็นเจ้าผู้งามๆแท้
ที่พร้อมที่กรรมการสำคัญนะครับเอาไป
อันนี้กรรมการรับของจาก
ที่เขามาก่อน
ชาวบ้านรับของจากอันเพิ่นมา
เอาไป ที่มาผู้กล่าวที่ได้เรียนเลย
อันเฮ็ดบุญมาทานเนาะค่ะ
ไหนล่ะไหนล่ะ
กองกฐิน
อนุโมทนาบุญนำเด้อ อนุโมทนาบุญนำ
ผู้เฒ่าพ่อลุง
ท่านที่
ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้เฒ่าผู้แก่มีส่ำนี้บ่ โอ้โห มาเที่ยวนี้ มาเที่ยวนี้หมดแล้วนะคะ จะหมดแล้วนะคะ ขายดีมากเลยค่ะ ได้บุญหลายๆ เด้อหล่าเอ้ย ขอให้ได้บุญหลายๆ ร่ำรวยร่ำรวย ดีเจทัดดาวแห่งกาฬสินธุ์เมืองน้ำดำเฮาค่ะ
คุณแม่ประกาย
เอ้า ละ มาจังไหน อีหล่าก็มาเอาบุญติลูก อีหล่าก็มาเอาบุญติ ติ ใส่ใส่คุณย่า พุ่นคุณย่าเธอ มาพี่มาหายาพี่เร็ว
สองใบ
บ่ทันได้ขาดอยู่ค่ะ ทางนี้อีกหลายคือเก่าอยู่ค่ะ
มีปัจจัย
หลายคือเก่าอยู่ค่ะ
หมอนหนึ่งลูก
อันบ่ทันสลายอยู่ค่ะ หลายคือเก่าอยู่ค่ะ
คุณอังคณา กรณรงค์ มีปัจจัย 500 บาทพร้อมด้วยหมอนหนึ่งแพ็คนะครับ
หลายอยู่ซ้ำนี่
ค่ะ
กินผู้เดียวเลยนะยาย
ตำเยี่ยมเนาะค่ะ
ต่อมาจะมีคุณพ่อตวีนินไทย มีกระเป๋า 10 ใบ หมอนหนึ่งลูก พร้อมด้วยปัจจัย 500 บาท นี่
เอาสุรีบ่ทันได้ติ
นะครับ
ไปไสวังหัน
นี่
ไปกันเด้อ
นี่กล้วยหนึ่งเครือบักใหญ่เลย บักยาวเลย ความยาวประมาณ 1 เมตรนะครับ กล้วยคุณพ่อเอง ก็เป็นปัจจัย 20 บาทนะครับ ต่อมาก็มีคุณแม่ทองเงินแปดพัน มีหมอนหนึ่งลูกปัจจัย 100 บาท นี่คุณพ่อสูตรร้านทอง มีกล้วยหนึ่งเครือใหญ่นะครับ ปัจจัย 700 บาท
บ่แล้วง่ายดอกค่ะมื้อนี้ บุญกฐินเบิดมื้อแล้วว่าซั่น มื้อแลงมาแห่นำกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อัน ยายไปเอาแว่นกันนะ ยายก็บ่ได้เห็น บ่ได้เอาแว่นมา ยายไม่ได้เอาแว่นมา อ่านก็บ่ออก
มีคนแม่ประโยชน์รังสาร
ตำบักหุ่ง
มีข้าวหนึ่งถุง
อัน
มีปัจจัย 300 บาท คุณแม่บุญรัตน์นา
ผู้ใดเจ๊ไพที่นั่น เจ๊พายหรือเปล่า
ขอหนึ่งลูก มีคุณแม่ดารานี
โอ้ เดี๋ยว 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 ยายบรรเห็นแล้ว
ปัจจัย
โอ้ งานหยังยายบรรว่าซั่น ยายพายมากินตำบักหุ่งบุญกฐินบ้านเฮาจ้า บุญกฐิน อันคือเสียงเจ๊เสาแท้ว่าซั่น นี่เด้ เจ๊เสา น้าไพแม่ น้าไพเมียน้ากิจแม่
มาจ้า มา
ขออนุญาต
ตอนนี้
คุณแม่คำเพียรมาซิโม
ขอโทษหลายๆ
นี่
ไผ จักนี่ก็ได้ ว่าไหนดูสิ
บ่ คือบ่เห็นแล้ว เราเห็นเฮาซื่อมัน อันนี้แม่ ขอโทษหลายๆ เว้าผิด เว้าผิด เว้าผิด